จากสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติในหลายพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศไทย ส่งผลให้ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง ทั้งชีวิต ทรัพย์สิน บ้านเรือน เขตอุตสาหกรรม รวมไปถึงพื้นที่ทำการเกษตร โดยคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน หรือกกร.คาดว่า ตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงกันยายนที่ผ่านมา มูลค่าความเสียหายอยู่ที่ หกพัน ถึง แปดพัน ล้านบาท หรือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สาม ถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ของ จี ดี พี ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรมากที่สุด รัฐบาลจึงเร่งฟื้นฟูและเยียวยาประชาชนที่ได้รับความเสียหายหลังน้ำลด ในด้านการซ่อมแซมบ้านเรือนและระบบสาธารณูปโภค อีกทั้งให้การช่วยเหลือผ่านการสนับสนุนด้านการเงิน และการฟื้นฟูพื้นที่การเกษตรที่ได้รับผลกระทบ นายพิชัยชุณหวชิระ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า รัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือด้านการเงิน ลดภาษี ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มสินเชื่อฟื้นฟูบ้านเรือน สำหรับช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มที่ประสบอุทกภัย โดยมีหน่วยงานของกระทรวงการคลังเป็นผู้ออกมาตรการดังกล่าว อาทิ กรมศุลกากร กรมธนารักษ์ และธนาคาร ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้ว
กระทรวงการคลังนะครับเราจะมีเรื่องการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาใครได้รับเงินชดเชยไม่ต้องเอามารวมอยู่เป็นรายได้นะครับถ้าเป็นนิติบุคคลก็ได้รับการยกเว้นเงินภาษีเงินได้เหมือนกันนะครับสำหรับเงินชดเชยยกเว้นอากรศุลกากรของสิ่งของที่นำเข้ามาเพื่อบริจาคถ้าใครเอาเข้ามานะครับส่วนของกรมธนารักษ์ก็จะมีการยกเว้นค่าเช่านะครับหนึ่งปีสำหรับเสียหายบางส่วนแล้วก็ยกเว้นสองปีสำหรับเสียหายทั้งหลังส่วนค่าเช่าถ้าเป็นเกษตรกรเนี่ยก็จะยกเว้นค่าเช่าให้หนึ่งปี
ด้านนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.กล่าวว่า กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เดินหน้าโครงการแอวเหนือคนละครึ่ง โดยรัฐบาลให้เงินสนับสนุน สี่ร้อย บาทต่อคนต่อทริปจำนวน หนึ่งหมื่น สิทธิ์ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือจากผลกระทบน้ำท่วม รวมไปถึงมหกรรม Thailand Winter Festival สองพันยี่สิบสี่ และแอวเหนือ Festival อีกด้วย
จากผลกระทบทางภาคเหนือนะคะที่ทางด้านของผู้ประกอบการเองได้รับผลกระทบของภาคการท่องเที่ยวเราจะมีในเรื่องแอลเหนือคนละครึ่งซึ่งเราจะใช้ในลักษณะที่เป็น flash deal ให้ หนึ่งหมื่น สิทธิ์ในส่วนของแอลเหนือคนละครึ่งเราก็จะมีในเรื่องของเหนือพร้อมเที่ยวเหนือพร้อมเที่ยวนั่นหมายความว่าในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นการเปิดเมืองที่ได้รับผลกระทบก็คือเชียงใหม่เชียงรายโดยที่ทททเองเนี่ยก็จะได้มีการนำผู้ประกอบการจากทุกภูมิภาคเป็นลักษณะ fam trip เพื่อที่จะเดินทางไปประชาสัมพันธ์ในภาคเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็จะมี เค โอ แอล และ Influencer ที่จะลงในพื้นที่ภาคเหนือก็จะเริ่มต้นที่เชียงใหม่และเชียงรายนะคะ
นอกจากนี้รัฐบาลยังมุ่งเน้นการวางแผนระยะยาวเพื่อเสริมสร้างความพร้อมและความยืดหยุ่นให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อลดความเสี่ยงหากเกิดน้ำท่วมในอนาคต โดยบทเรียนจากภัยพิบัติในครั้งนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญในการวางรากฐานให้เข้มแข็งขึ้นเพื่อให้ทุกภาคส่วนของสังคมก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและภัยธรรมชาติ วริศราโตปะ รายงาน